สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาเครื่องหมายถูกนะครับ หรือว่าเครื่องหมายผิดนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word หรือว่า Excel หรืออะไรก็ได้นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์พิเศษนะครับ ก่อนอื่นให้เราเปิด Microsoft Word ขึ้นมานะครับ เราจะหาสัญลักษณ์พิเศษประมาณอย่างนี้นะครับ ที่มีเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรามาที่เมนูแทรกนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าสัญลักษณ์นะครับ ขีดตรงลูกศรลงเลยนะครับ แล้วก็เลือกสัญลักษณ์เพิ่มเติมนะครับ ไอ้ตรงฟอนต์เนี่ย ให้เราเลือกฟอนต์ Wingding ตัวนี้นะครับ เลื่อนหานะครับ จะเป็น Wingding นะครับ จะสังเกตว่ามันจะเริ่มเห็นลูกศรแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ จะสังเกตว่ามันจะเจอแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดนะครับ วิธีใช้ก็คือเราก็กดตัวที่เราต้องการแล้วกดแทรกนะครับ อยากได้ตัวนี้กดแทรก ตัวนี้กดแทรก ถ้าเราต้องการเสร็จแล้วเราก็ปิดไปได้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เครื่องหมายผิดเครื่องหมายถูกนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ หรือว่าเอาไปใช้กับ Microsoft Word ได้ทุกโปรแกรมเลยนะครับ ที่มีสัญลักษณ์พิเศษนะครับของ Microsoft นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ